ถามนี้เจอบ่อยมากนะครับ แต่ก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอกันแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าด้วยความที่ สมัยนี้เริ่มเข้าถึงความรู้ได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้แบบเสียเงินลงคอร์สเรียนนะครับ หรือความรู้ฟรีๆแบบวิดีโอนี้นะครับ ลูกสาวอายุ 13 อกหักจากรุ่นพี่ แม่แม่มีวิธีปลอบลูกวัยรุ่นด้วยวิธีใดบ้าง คุณรู้ไหมว่า เรามีวิธีการมากมายในการปลอบลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย การพาทำสิ่งไร้สาระ พาทำเรื่องราวที่มีความสุข การพาไปเที่ยว พาไป ใช้เวลาอยู่ข้างนอกที่อยู่นอกเหนือความคิดเนาะจะได้คิดให้น้อยลง จะได้ ออกจากความรู้สึกเศร้าได้ง่ายขึ้นโอ้โหมีหลายหลายวิธีมาก แล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนก็เคยทำมา หลากหลายวิธีนะ แต่ไม่มีวิธีไหนที่ดีแบบยั่งยืนเลยนะครับ นอกเหนือไปจาก 2 วิธีนี้ 1. การฟังเขา คุณจะปลอบลูกยังไงก็ได้นะ แต่คุณไม่มีวันปลอบลูกได้ดี ถ้าคุณฟังเขาไม่เป็นนะครับ และตรงกันข้ามนะครับ บางทีพอพูดถึงการปลอบเราจะพูดถึงการพูดใช่ไหมครับ เพราะปลอบเนี่ยเราใช้ปากเนาะ แต่จริงๆการปลอบเนี่ยเราใช้หูมากกว่านะครับ การปลอบลูกวัยรุ่นที่ดีคือการฟัง คือการอยู่กับเขา คือการนั่งอยู่ข้างๆเขาเวลาร้องไห้ คือการให้พื้นที่ให้เวลาเขากับการที่เขาเสียใจนะครับ จริงๆข้อ 1 กับข้อ2เนี่ย มันทำควบคู่กัน ข้อ 1 คือฟัง ข้อ 2 คือให้เขาได้อยู่กับตัวเองเวลาที่เขามีความรู้สึกอกหักแบบเนี้ยให้เขาอยู่กับความทุกข์นะครับ มนุษย์เราแปลกครับชอบสอนกันตามตำราฝรั่งหลาย ๆ ครั้ง ว่าให้พยายาม move on เนาะเหมือนมีความทุกข์ก็ต้องรีบจัดการความทุกข์ใช่ไหมครับ มีความทุกข์ก็เหมือนตกหลุมเนาะรีบลุกขึ้นจากหลุมนั้นแล้วก็เดินหน้าต่อ มีความทุกข์อกหักนะครับ ก็เหมือนล้มแล้วก็นั่งลง ก็พยายามไปฉุดรั้งเขาให้ขึ้นมา ทั้งที่ขาของเขาอาจจะยังไม่พร้อม ที่จะลุกขึ้นเดินต่อพอเขาลุกขึ้นเดินต่อด้วยขาที่ยังไม่พร้อมเนี่ย วันหนึ่งมันก็สะดุดล้มได้อีกอยู่ดี เพราะมันยังไม่พร้อมอะนะครับ ดังนั้นจริง ๆ แล้ววิธีการที่ดีมากๆเลย แต่เราไม่ค่อยใช้กันเนี่ยมันมีคนสำเร็จก็ใช้กันนะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ก็คือหนึ่งเนี่ยแหละฟังฟังให้มากพออยู่กับเขาหรือจะให้เขาอยู่คนเดียวก็ได้แล้ว แต่ถ้าเขาต้องการเราก็คือการฟัง แต่ถ้าเขาไม่ต้องการเราก็คือให้เขาอยู่คนเดียว ให้เขาได้อยู่กับความรู้สึกนั้น ไม่จำเป็นต้องรีบไปฉุดเขาฉุดรั้งเขาขึ้นมาเนาะ วิธีอื่นมันดีมากนะครับ พาเขาไปดูซีรีส์พาเขาไปดูหนัง พาเขาไปฟังเพลง พาเขาไปเที่ยวออกจากความรู้สึกมันดีมากๆเลยนะครับ แต่อย่าลืมที่จะใช้ 2 วิธีนี้ที่ผมบอกด้วย เพราะสุดท้ายมันคือ 2 วิธีที่ มันจะทำให้เขาอะครับ ได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตด้วยตัวของเขาเอง มัน เวลาเยียวยาการอกหักหรือเยียวยาประสบการณ์ความทุกข์อ่ะมันไม่ใช่ของที่ ทำเพื่อระยะสั้นนะไม่ใช่แบบประมาณว่าเพื่อให้เขาหายจากการอกหักได้ไวไม่ใช่นะครับ มันเป็นการทำเพื่อให้เขาได้บทเรียนบางอย่างจากเรื่องนี้และใคร่ครวญตัวเองมากพอ การที่ไม่ต้องหวังให้ลูกรีบลุกหรือหายจากการอกหักมันจะทำให้เขามีเวลาใคร่ครวญตนเองและไอ้การใคร่ครวญตนเองเนี่ย แม้ว่าเราจะรู้สึกโอ้มันเป็นการคิดมากฟูมฟายเห็นลูกร้องไห้ทุกวันเลยเห็นลูกแบบทุกข์ทรมานกับมันเราก็เป็นทุกข์เนาะแต่จริงๆมันนั่นคือโอกาสของการได้เรียนรู้และใคร่ครวญด้วยตัวเองนะครับอย่างที่ผมบอกตะกี้ว่า เวลาเราเจอความทุกข์แบบนี้ลูกเราเจอความทุกข์แบบนี้ มันไม่ใช่การให้เขา ผ่านประสบการณ์นี้เพียงอย่างเดียวนะแต่ถ้าให้เขาได้ใคร่ครวญแล้วเราฟังเขามากพอมันคือการ ให้เขาได้เรียนรู้เรื่องราวอื่นๆที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นด้วยนะครับ หรือได้เรียนรู้เรื่องราวอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้าเหตุการณ์นี้แล้วอกหักครั้งนี้ นะครับก็ทำให้ได้เรียนรู้ถึงความรักครั้งอื่นๆที่ผ่านมาถ้าเราทำสองวิธีตะกี้ที่ว่าไปนะดังนั้นฟังเขาให้เยอะครับใช้หูให้เยอะใช้หูให้เยอะพูดให้น้อยลงนะครับถ้าเขาต้องการให้อยู่ด้วยก็ฟังฟังฟัง นั่งอยู่ข้างๆเขาร้องไห้ร้อง นั่งเห็นเขาร้องไห้แล้วก็นั่งอยู่ข้างๆเขา ปล่อยให้เขาร้องก็ได้ และอันที่สอง ให้เวลาเขาใคร่ครวญไม่ต้องรีบให้เขาลุกไม่ต้องรีบให้เขาหายไม่ต้องรีบ ที่จะเห็นว่าเขากลับมาร่าเริงนะครับ นะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่เจ้าของคำถามนี้แล้วก็ ทุกคนที่เจอสภาวะที่ลูกกำลังอกหักด้วยนะครับ